หน่อไม้สวยๆจ้ะ ให้จะให้ดูโอ้ยหอมหอมจ้ะพี่น้อง ไก่เพิ่นมาหอมแม่จ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ย มาและจ้าเห็นบ่ข้างๆนะพี่น้อง โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ <coughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายตึงมา เห็นอันนี้จ้ะ ดูอีกเด้อพี่น้อง นั่นน่ะจ้ะพี่น้องลำแดงๆนั่นน่ะ โอเคนะคะนั่นแหละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกค่ะ พูดอีกหนอหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองนอสามนอจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้อพี่น้องว่ามีหยังดอกเดี๋ยวยายตึงจะซุ่มให้ดูเนาะ ว่าจะเห็นบ่ นั่นแหละจ้ะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะแดงๆนั่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงจ้ะพี่น้องได้แกง ถ้าถ้าไอ้นอแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ถ้าหนาแรงมาพี่น้องจ้ะ โอ้ย สวยงามหอมจ้ะพี่น้อง หน่อไม้บ่แม่นว่าหน่อไม้อย่างอื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ป่าจ้ะพี่น้องบ้านยายตึงเอิ้นหน่อไม้ป่าเนาะพี่น้องเนาะสวยงามมากจ้ะพี่น้อง สวยงามมากๆแกงเนาะแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเนาะ แน่พี่น้องจ้ะยายตึงบ่ได้มานานเด้อจ้ะพี่น้อง ขึ้นสูงแล้วจ้ะ มื้อนี้ล่ะมื้อยายตึงจะเอาไปแกงจ้ะไปทุบแกง ไปทุบแกงเนาะ ยายตึงจะพาดูทางนั้นอีกเนาะ นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายตึงบ่ได้มาโดนแล้ว พูดอีกหนอหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองนอสามนอจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้อพี่น้องว่ามีหยัง พูดอีกหนอหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองนอสามนอจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้อพี่น้องว่ามีหยังอันน้องๆเพิ่นเอากล้วยไปปลูกเนาะ ก็เลยเห็นจ้ะ เลยมาดูว่ามีอะไรมั่ง กล้วยกำลังแก่จ้ะพี่น้องนั่นน่ะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกค่ะ ดอกเดี๋ยวยายถึงจะซุ่มให้ดูเนาะ ว่าจะเห็นบ่ นั่นแหละจ้ะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะแดงๆนั่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ หน่อ หน่อไม้สวยๆจ้ะ ให้จะให้ดูโอ้ยหอมหอมจ้ะพี่น้อง ไก่เพิ่นมาหอมแม่จ้ะพี่น้องจ้ะเออจ้ะพี่น้อง ขึ้นสูงแล้วจ้ะ มื้อนี้ล่ะมื้อ ยายตึงจะเอาไปแกงจ้ะไปทุบแกง ไปทุบแกงเนาะ พูดอีกหนอหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองนอสามนอจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้อพี่น้องว่ามีหยังอีกเด้อพี่น้อง นั่นน่ะจ้ะพี่น้องลำแดงๆนั่นน่ะ โอเคนะคะ นั่นแหละจ้า ยิ้มเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าของหายากจ้ะ ของหายาก ขอบคุณในการรับชมเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับชมนะคะ สวยงามหอมจ้าพี่น้อง หน่อไม้บ่แม่นว่าหน่อไม้อย่างอื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ป่าจ้ะพี่น้องบ้านยายตึงเอิ้นหน่อไม้ป่าเนาะพี่น้องสวยงามมากจ้ะพี่น้อง สวยงามมากๆ แกงเนาะแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเนาะ แน่พี่น้องจ้ะยายตึงบ่ได้มานาน พูดอีกหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองหน่อสามหน่อจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้อพี่น้องบ่มีหยัง จ้ะพี่น้องจ้า โอ้หลายแหนงอยู่จ้า อิ่มอยู่จ้ะ นั่นล่ะพี่น้อง แหนงเพิ่นก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย อันน้องๆเพิ่นเอากล้วยไปปลูกเนาะ ก็เลยเห็นจ้ะ เลยมาดูว่ามีอะไรมั่ง กล้วยกำลังแก่จ้ะพี่น้องนั่นน่ะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกค่ะ นั่นล่ะพี่น้อง แหนงเพิ่นก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย พูดอีกหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองหน่อสามหน่อจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้อพี่น้องบ่มีหยังดอกเดี๋ยวยายถึงจะซุ่มให้ดูเนาะ ว่าจะเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะแดงๆนั่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ย หักมาแล้วจ้าเห็นบ่ข้างๆน่ะพี่น้อง โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ สวยงามหอมจ้ะพี่น้อง หน่อไม้บ่แม่นว่าหน่อไม้อย่างอื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ป่าจ้ะพี่น้องบ้านยายตึงเอิ้นหน่อไม้ป่าเนาะพี่น้องอันน้องๆเพิ่นเอากล้วยไปปลูกเนาะ ก็เลยเห็นจ้ะ เลยมาดูว่ามีอะไรมั่ง กล้วยกำลังแก่จ้ะพี่น้องนั่นน่ะก่อน จ้ะพี่น้องจ้า โอ้หลายแหนงอยู่จ้า อิ่มอยู่จ้ะสวยงามหอมจ้ะพี่น้อง หน่อไม้บ่แม่นว่าหน่อไม้อย่างอื่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ป่าจ้ะพี่น้องบ้านยายตึงเอิ้นหน่อไม้ป่าเนาะพี่น้องอันน้องๆเพิ่นเอากล้วยไปปลูกเนาะ ก็เลยเห็นจ้ะ เลยมาดูว่ามีอะไรมั่ง กล้วยกำลังแก่จ้ะพี่น้องนั่นน่ะก่อนนะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูเนาะ อุ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ย หน่อหนึ่งหน่อ หน่อไม้สวยๆจ้ะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูโอ้ยหอมหอมจ้ะพี่น้อง ไก่เพิ่นมาหอมแม่จ้ะพี่น้องจ้ะหน่อ หน่อไม้สวยๆจ้ะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูโอ้ยหอมหอมจ้ะพี่น้อง ไก่เพิ่นมาหอมแม่จ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นออกหน่อขึ้นมาพุ่นน่ะพี่น้อง อ้าว พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวยายตึงจะซูมให้ดูนั่นล่ะพี่น้อง แหนงเพิ่นก็ได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย พูดอีกหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองหน่อสามหน่อจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้พี่น้องบ่มีหยังดอกเดี๋ยวยายตึงจะซูมให้ดูเนาะ ว่าจะเห็นบ่ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะแดงๆนั่นน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่น้อง สวยงามมากๆแกงเนาะแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเนาะ แน่พี่น้องจ้ะยายตึงบ่ได้มานาน แม่จ้ะพี่น้องจ้าโอ้หลายแหนงอยู่จ้า อิ่มอยู่จ้ะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูเนาะ โอ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ย นอนหนึ่งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูเนาะ โอ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ย นอนหนึ่งหนึ่ง นั่นล่ะพี่น้อง แหนงเพิ่นก็ได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้นะคะ นั่นนะจ้านี่ยายตึงหักมาแล้วนี่ หักนอนนี่มาจ้ะพี่น้อง ยายตึงจะพาดูทางนั้นอีกเนาะ นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายตึงบ่ได้มาโดนแล้ว แกงจ้ะพี่น้องได้แกง ถ้าถ้าไอ้นอแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ถ้าหนาแรงมาพี่น้องจ้า โอ้ย จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยหลายแหนงอยู่จ้า อิ่มอยู่จ้ะ นั่นล่ะพี่น้อง แหนงเพิ่นก็ได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย พูดอีกหน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองหน่อสามหน่อจ้ะพี่น้องโอ้ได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 ้จ้ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดโอ้ว่างกวดเด้พี่น้องบ่มีหยังแกงจ้ะพี่น้องได้แกง ถ้าถ้าไอ้นอแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ถ้าหนาแรงมาพี่น้องจ้า โอ้ย ยายตึงจะพาดูทางนั้นอีกเนาะ นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายตึงบ่ได้มาโดนแล้ว ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้นะคะ นั่นนะจ้านี่ยายตึงหักมาแล้วนี่ หักนอนนี่มาจ้ะพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้นะคะ นั่นนะจ้านี่ยายตึงหักมาแล้วนี่ หักนอนนี่มาจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกพลังบวกค่ะ สวยงามมากจ้ะพี่น้อง สวยงามมากๆแกงเนาะแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงเนาะ แน่พี่น้องจ๋ายายตึงบ่ได้มานาน เพิ่นออกหนอขึ้นมาพุ่นน่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวยายตึงจะซูมให้ดู เพิ่นออกหน่อขึ้นมาพุ่นน่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวยายตึงจะซูมให้ดู นี่จ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยหลายแหนงอยู่จ้า อิ่มอยู่จ้ะ เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูเนาะ โอ้ยฝุ่นพี่น้องเอ้ย หน่อหนึ่ง ตรงนี้ หักมาแล้วจ้าเห็นบ่ข้างๆนะพี่น้อง โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะหน่อ หน่อไม้สวยๆจ้ะ จะให้ดูโอ้ยหอมหอมจ้ะพี่น้อง ไก่เพิ่นมาหอมแม่จ้ะพี่น้องจ้ะแกงจ้ะพี่น้องได้แกง ถ้าถ้าไอ้หน่อแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ถ้าหนาแรงมาพี่น้องจ้ะ โอ้ย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้นะคะ นั่นนะจ้านี่ยายตึงหักมาแล้วนี่ หักนอนนี่มาจ้ะพี่น้องเนี่ย หักมาแล้วจ้าเห็นบ่ข้างๆนะพี่น้อง โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะอันน้องๆเพิ่นเอากล้วยไปปลูกเนาะ ก็เลยเห็นจ้ะ เลยมาดูว่ามีอะไรมั่ง กล้วยกำลังแก่จ้ะพี่น้องนั่นน่ะก่อน